สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่านก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังหวยออกนะครับ ก็ดีใจกับท่านสมาชิกที่ถูกสามตัวบนนะครับและสองตัวบนนะครับ ก็ดีใจนะครับ ฝันก็เป็นจริงนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ ถูกรางวัลก็ อย่าเพิ่งท้อนะครับสู้ต่อไปนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับเก้าเก้าสี่นะครับ มาดูผลการออกรางวัลนะครับที่ผมลงสรุปให้นะครับ สรุปชุดบนนะครับงวด งวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ดีใจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ ในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับ คิดสูตรดีๆผมก็จะมาแบ่งปันนะครับ เพื่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ที่สรุปให้ไปนะครับ ก็ผมบอกแล้วไงว่า เก้าเด่นมากที่สุดเลยนะครับ ผลการออกรางวัลก็ออก เก้าเก้าเก้าสี่ นะครับ หลักร้อยของเราก็เข้านะครับ เลขเก้านะครับ หลักสิบก็เข้านะครับเลขเก้านะครับหลักหน่วยก็เข้านะครับ ผลการออกรางวัลก็ออกเก้าเก้าสี่นะครับ ผมเคยบอก ทุกท่านแล้วนะครับให้ไปจับกันเองนะครับหลักร้อยนะครับ เข้าตรงๆเลยนะครับเก้าเก้าสี่นะครับ ส่วนสองตัวตรงนะครับผมก็ให้ชุดเด่นไปนะครับ มีห้าสี่ ห้าเก้า เก้าสี่ก็ออกตรงๆนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับ จับไม่เข้านะครับ ก็ผมเคยบอกทุกท่านแล้วว่าให้จับกันเองนะครับ ถ้าจับกันเองก็ คนไหนที่มีบุญวาสนาจับเองก็เข้าสามตัวบนนะครับ เด่นบนของเราก็เข้านะครับเลขเก้านะครับ เด่นบนเข้าเลขเก้าหลักร้อยก็เข้าเลขเก้านะครับ ผลการออกเก้าเก้าสี่ นะครับ รางวัลที่หนึ่งเลขออก หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าเก้าสี่ ข้างล่าง แปดสี่นะครับ ก็ดีใจกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ ส่วนสรุปเลขล่างไม่เข้านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับก็สรุปเลขล่างไม่เข้านะครับ สี่ไปอยู่หลัก สิบแต่ปกติออกแปดสี่นะครับผิด ผิดนะครับงวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลง สูตรคำนวณที่เข้านะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับในช่องสูตรคำนวณเลขเด็ดนะครับขอบคุณครับ